วันนี้พี่ฝนจะออกมาซื้อของเกี่ยวกับอุปกรณ์กีฬาลานสเก็ตหน่อยก็แล้วกันนะ
งั้นแสดงว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะไปเล่นสเก็ตใช่หรือเปล่า
ใช่แล้วใช่แล้ววันนี้มีนัดที่ลานสเก็ตนะนะ
บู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 
โอ้โหดูนี่สิมีทั้งรองเท้าเสื้อผ้าเสื้อแจ็คเก็ตด้วย
ได้ข่าวว่าเขาอัปเดตอะไรมาใหม่ด้วยนะพี่ฝนนะ
อัปเดตอะไรมาใหม่งั้นเหรอปุ๊กปิ๊ก
ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันลองตามหาดูสิ
ตามหางั้นเหรอได้ข่าวมาว่ามีอะไรอัปเดตมาใหม่งั้นเหรอคะ
สวัสดีนะครับวันนี้ทางร้านเรามีการอัปเดตของเข้ามาใหม่ด้วยนะครับผม
อ๋อ ของมาใหม่อันไหนเหรอคะ
เยอะแยะเลยนะครับเลือกดูเอาได้ตามใจชอบเลยครับผม
แต่ว่าที่นี่ไม่เห็นมีของมาใหม่เลยนี่นา
มีสิครับคุณลูกค้าต้องตามหาจนเจอนะครับจะบอกให้
โอ้อะเดหรือว่าพี่ฝนรู้แล้วเขาจะต้องมีร้านเปิดใหม่แน่นอน
โอ้โหคุณลูกค้าเก่งจังเลยนะครับรู้ได้ยังไงครับเนี่ย
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าทายถูกแบบนี้แล้วก็จะต้องมีลดราคานะคะ
มีอยู่แล้วล่ะครับสำหรับร้านสเก็ตสาขา2ของผมนะครับ
งั้นเอาอย่างนี้เราเดินทางไปที่ร้านสเก็ตสาขา2กันดีกว่า
ว่าแต่ร้านสเก็ตสาขา2อยู่ตรงไหนเนี่ย
เฮ้ยอะเดี๋ยวก่อนที่นี่หรือเปล่านะ
ที่นี่อย่างนั้นเหรอ
ใช่ใช่ใช่โอ้โห ดูนี่สิมีแต่ของสวยๆทั้งนั้นเลยแฮะ
ของใหม่เพียบเลยอ่ะพี่ฝน
ว้าวนั่นเสื้อผ้ามาใหม่
ฉันว่าดูแปลกๆนะพี่ฝนนะ
แปลกๆยังไงอะ
ก็เสื้อผ้าที่มีอยู่เนี่ยชุดเล็กเกินกว่าที่พวกเราจะใส่ได้นะ
ฮะใช่จริงด้วยแฮะหรือว่านี่จะไม่ใช่ชุดของพวกเราหรือเปล่า
ฉันว่าชุดนี้น่าจะเป็นชุดของเบบีนะพี่ฝนนะ
ฮะอะไรนะชุดของเบบีงั้นเหรอ
งั้นเราก็คงต้องเป็นเบบีใช่ไหม
ใช่เราต้องกลายเป็นเบบีก่อนถึงจะใส่ชุดนี้ได้
มาแล้วพี่เอกกลายเป็นเบบีแล้วนะ
พี่ฝนก็กลายเป็นเบบีเหมือนกันเพราะฉะนั้นตอนนี้ใครจะเลี้ยงพวกเรานะ
อ้าวอย่างนี้พวกฉันก็ต้องมาเลี้ยงอะสิเนี่ย
ไม่เป็นไรครับพี่ฝนเดี๋ยวจอยปุ๊กปิ๊กแล้วก็โบเลี้ยงพี่ฝนกับพี่เอกเองกันแล้วกันนะครับ
โบโบเดี๋ยวโบเลี้ยงเองนะเจ๊ะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนบ้าพูดได้ตอนไหนน่ะ
ก็พอเป็นเด็กแล้วคงจะฟังภาษาของโบ้รู้เรื่องด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ฮะอย่างงั้นหรอกเหรอโอ้โหดูนี่สิมีทั้งเสื้อผ้าแล้วก็มีอุปกรณ์ที่ไว้ใช้สำหรับเบบีด้วย
สรุปแล้วร้านนี้เป็นร้านของเบบีนี่เองอะ
ใช่แล้วใช่แล้วเพราะฉะนั้นนะเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดสวยๆหล่อๆกันก่อนก็แล้วกันนะ
จุกนมยางอันนั้นของพี่เอกนะ
อันนี้น่ารักจังเลยเสื้อแจ็คเก็ตมาใหม่มาดูทางนี้เร็วเข้า
ไหนๆขอดูหน่อยที
นี่ไงนี่ไง น่ารักจังแดบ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 
อ๋อชุดของพี่ฝนสวยน่ารักมากเลย
เห็นไหมเห็นไหมสวยมากเลยแล้วขอบอก
เหนื่อยมากๆเลยนะเป็นเด็กเนี่ย
ไม่เห็นจะเหนื่อยเลยสนุกออกเนี่ยลื่นเริงมากเลย
บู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 
บอยอยากจะใส่ชุดนี้มั่งเหรอ
บูพี่เอกน่าจะใส่ชุดนี้นะบู
อ๋อนี่ไงนี่ไงน่ารักจังเลยนะบอ
<laughs> ถ้าแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะดูเท่ดีเหมือนกันนะเนี่ย
พี่ฝนครับพี่เอครับปุ๊กปิ๊กจอร์ดโบคิดว่าทุกคนจะต้องไปตรงอื่นกันบ้างได้แล้วนะครับ
งั้นเราก็ไปตรงอื่นกันดีกว่าว่าแต่ว่าพี่เอกยืนได้แล้วเหรอเนี่ย
ฮะอะเดี๋ยวก่อนว่าเรายืนได้ตอนไหนน่ะ
ถึงพวกเราจะเป็นเด็กแต่ในใจของเราเป็นผู้ใหญ่
จริงเหรอ
จริงๆคุ้นๆอยู่เหมือนกันนะไดอะล็อกเนี่ย
พี่ฝนเป็นเด็กตลอดเวลา
เป็นเด็กตลอดเวลาเลยเหรอ
ใช่ใช่แล้วใช่แล้ว
งั้นเดี๋ยวเราเก็บของก่อนเราใส่เสื้อผ้าชุดนี้ไปตรงอื่นต่อดีกว่า
พี่ฝนชอบชุดนี้จังเลยชุดเรนโบว์นะพวกเรา
นี่สองคนนี้ไปตรงอื่นกันมั่งนะ
นี่ไงนี่ไงตรงนี้มีรองเท้าด้วยแล้วขอบอก
สวัสดีจ้าตรงนี้มีทั้งเสื้อผ้ารองเท้าแล้วก็หมวกด้วยนะจ๊ะ
จริงเหรอคะงั้นพวกเราขอทดลองใส่หน่อยก็แล้วกันนะคะ
ได้เลยจ้า
ว่าแต่ตรงนี้มีอุปกรณ์เบบีอย่างอื่นนอกจากเสื้อผ้าแล้วก็กางเกงหรือเปล่าคะ
มีจ้าด้านข้างจะมีผ้าอ้อมด้วยนะ
โอ้เดี๋ยวก่อนมาเห็นลายบางอย่างที่หางตา
นี่คือที่เล่นสเก็ตบอร์ดใช่เปล่าพี่ฝน
อ๋อใช่แล้วที่เล่นสเก็ตบอร์ดอันเล็กน่ารักจังแหละ
บูบูเป็นสเก็ตบอร์ดของเด็กนี่เอง
สเก็ตบอร์ดของพวกเรางั้นเหรอโบ
น่าจะใช่นะพี่ฝนนะฉันว่า
โอ้น่ารักสุดยอดไปเลยที่เขาอัปเดตมาใหม่ดีดีนะพวกเรา
ทำไมพี่ฝนกระโดดไม่ขึ้น
กระโดดบินไม่ได้
ได้แค่นั้นใช่เปล่า
<laughs> ใช่ได้แค่นี้กระโดดไม่ขึ้นนะพวกเรา
บูบูบู
อ๋อนี่พี่ฝนสามารถถือเสื้อผ้าได้2 ชิ้นในเวลาเดียวกันด้วย
จริงอ่ะปกติเราถือไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ปกติเราถือไม่ได้เนี่ยแสดงว่าเขาอัปเดตมาใหม่แล้วก็จะต้องมีความลับใหม่แน่นอน
อ๋อแบบนี้นี่เองมีรองเท้าใหม่ด้วยพี่ฝน
โอ้ พวกเราดูนี่สิรองเท้าจากคู่ใหญ่กลายเป็นรองเท้าคู่เล็กให้เราใส่ได้ไงนะพวกเรา
นั่นน่ะสินะทั้งที่หยิบมาเป็นคู่ใหญ่แต่กลายเป็นคู่เล็กเฉยเลย
ใช่แล้วก็หมวกนี่ใส่พอดีพวกเราเลยด้วย
อ๋อพี่ฝนใส่หมวกแล้วเท่เลยนะ
ใช่พี่ฝนเทมาตั้งนานแล้วล่ะ
เอาละจ้าสองคนนั้นมาทางนี้นะตรงนี้มีผ้าอ้อมด้วยนะจ้า
โอ้มีผ้ากันเปื้อนเวลากินข้าวด้วยงั้นเหรอ
ใช่แล้วเวลากินข้าวนะผ้ากันเปื้อนนี้เป็นลายสเก็ตบอร์ดแท้ๆเลยนะจ๊ะ
โอ้สุดยอดไปเลยเป็นลายตาลังน่ะ
บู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 
มีแว่นด้วยเหรอโบ
ตรงนี้มีแว่นน่ารักมากเลยนะบู
ใช่น่ารักมากๆเลยมีเสื้อผ้าที่เป็นชุดเอี้ยมด้วย
นี่สองคนนั้นมาทางนี้เร็วเข้าตรงนี้ฉันเจอหมวกกันน็อกด้วยนะ
โอ้ ฉันเหมือนฉันเห็นอะไรบางอย่างที่หน้าตาเหมือนกระเป๋าอันนั้นแหละ
บูกระเป๋าสวยนะบู
ใช่กระเป๋าลายไฟอันนั้นเหมือนเราเห็นผ่านมาจากตรงไหนนะพวกเรา
พี่ฝนมีชุดเอี้ยมด้วยเหรอเท่อะ
ใช่มีชุดเอี้ยมด้วย ต้องมีอะไรบางอย่างที่เป็นความลับที่นี่แน่นอนแหละ
จะมีความลับอยู่ตรงนี้จริงๆงั้นเหรอ
ใช่มีความลับอยู่ตรงนี้แน่นอนแหละพี่ฝนรับรองได้แหละ
พี่เอกถอดแว่นก่อนนะมองไม่ค่อยเห็นทางอ่ะ
มองไม่ค่อยเห็นทางเหรอ
ใช่แล้วแว่นสีเหลืองมากเกินไปหน่อย
งั้นเอาอย่างนี้ลองเปลี่ยนรองเท้าเป็นสีอื่นนอกจากสีเขียวดูมั่งไหมอ่ะ
อยากใส่หมวกกันน็อกอันนั้นอะเท่อะเท่เท่เท่
หมวกกันน็อกอ่ะนะ
หมวกกันน็อกที่เป็นท้องฟ้า
หมวกกันน็อกท้องฟ้าเหรอ
ใช่แล้วแล้วก็มีหมวกกันน็อกสีชมพูพี่ฝนเอาไปใส่อะ
อ๋อหมวกกันน็อกสีชมพูของพี่ฝนน่ารักจุงแหละ
ตรงนี้มีที่เล่นสเก็ตบอร์ดด้วย
โอ้อะเดี๋ยวก่อนทุกคนเห็นว่าฉันเห็นอะไรบางอย่างที่เหมาะกับพวกเราแล้วล่ะ
บูบูนั่นรถเข็นอ่ะ
ใช่รถเข็นรถเข็นนะโบ
นี่เราจะไปเล่นรถเข็นกันงั้นเหรอ
โอ้ก็น่าเล่นเหมือนกันนะพวกเรา
งั้นลองเข้าไปถามพี่คนนั้นดูกันดีกว่านะ
เดี๋ยวก่อนโบนะจะลงไปเล่นแบบนั้นไม่ได้นะ
บูบู
ฉันจะต้องลงไปเล่นด้วยคน
เล่นได้สิโบเข้ามาได้เลยโบ
เข้ามันได้เลยใช่เปล่า
นี่สองคนนั่นรอฉันด้วยสิฉันสองคนยังไม่ได้กระโดดลงไปเลยนะ
พี่ฝนครับพี่เอครับทางนี้มีรถเข็นเบบีไว้ให้สำหรับนอนหลับด้วยนะครับ
นอนหลับสบายจังเลยครับผม
อ๋อดีจังเลยนะ
นี่เบบีทั้งสองคนทั้งนั้นนะครับ
โอ้เดี๋ยวก่อนมีอะไรงั้นเหรอคะ
คือว่าผมเป็นน้องชายของเจ้าของร้านคนเมื่อกี้นี่นะครับ
อ๋อ น้องชายของคุณเจ้าของร้านงั้นขอถามหน่อยก็แล้วกันนะคะ
ถามว่าอะไรครับผม
รถเข็นอันนี้เล่นได้ไหมคะ
เล่นได้อยู่แล้วขอให้ผมมาดูแลสองคนนี่แหละครับ
โอ้สุดยอดไปเลยค่ะขอบคุณพี่มากเลยนะคะพี่ใจดีใจดีค่ะ
ไม่เป็นไรนะครับส่วนคนอื่นๆเข้ามาพี่ก็ต้องดูแลอยู่แล้วนะครับผม
โอ้รถเข็นคันนี้ดีจังเลยนะ
บึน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 
อ้าวบึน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 นี่เขาอัปเดตมาสุดยอดมากเลยนะพวกเรา
แต่ฉันว่ารถไม่ไปเลยสงสัยพี่ฝนต้องไถไปเองนั่นแหละ
ต้องถ่ายไปเองอะเหรอ
ใช่แล้วเราต้องไถไปเองงี้พี่ฝน
บุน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 
ดีจังเลยนะมีอุปกรณ์ป้องกันแบบนี้ไม่มีทางเจ็บด้วย
ใช่ไม่เจ็บใจแล้วเขาก็อัปเดตมาอย่างเยอะพี่ฝนรู้สึกว่าเขาต้องมีความคิดความลับอะไรอีกแน่นอน
เขาคิดจะมีความลับอะไรในนี้อีกงั้นเหรอ
นี่ไงเมื่อกี้เราเจอแล้วหนึ่งอัน
กล่องของขวัญเมื่อกี้เหรอ
ใช่กล่องของขวัญรองเท้า
วู้ฮู
และที่สำคัญจะต้องมีความลับอย่างอื่นอีกแน่นอนวู้ฮู
้ เจ้าโบหายไปไหนซะแล้วนะทุกคน
้ สำหรับวันนี้นะพวกเรามาอัปเดตร้านสเก็ตบอร์ดอันใหม่สนุกสุดยอดมากแล้ว
ใช่แล้วมีชุดเสื้อผ้าใหม่มากมายเลยนะครับ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย